สวัสดีครับ พบกับปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เรามาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ตัวที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ตั้งอยู่ตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากตัว My Ozone นะครับ ถ้าเราวัดระยะใกล้ๆเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตร ก่อนถึง My Ozone นะครับ ข้อดีของเขาคืออ่าเป็นที่ดินไซส์กำลังเหมาะสำหรับการทำโครงการทำรีสอร์ททำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งก็ อยู่ในทำเลที่ค่อนข้างดีนะครับโซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งอากาศดีมากๆนะครับ วิวที่เราเห็นเนี่ยเป็นวิวเขาใหญ่เที่ยงนะครับ แปลงนี้ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณสัก สามร้อยแปดสิบ เมตรโดยประมาณนะครับ การเดินทางมาที่ดินนะครับ ก็เดินทาง ง่ายๆบนถนนเส้น สองสองสามห้า หนองสลายซับภูนะครับ วิ่งมาถึงช่วงกิโลเมตรที่ สิบแปด สิบเก้า แยกเข้ามา My Ozone นะครับ ก็วิ่งเข้ามาอีกประมาณสัก สอง กิโลนิดๆก็ถึงแปลงนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่บนเนินนะครับ แล้วก็เทควิวเขายายเที่ยงนะครับโซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งกำลังได้รับความนิยม และก็มีกลุ่ม พัฒนานะครับ กลุ่ม ลูกค้าเข้ามาจับจองค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ เปิดเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งจุดห้า ล้าน นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไป ไปตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินปากช่องได้นะครับ เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปของเอกสารสิทธิ์โฉนดแปลงนี้นะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ก็เห็นว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากตัว My Ozone นะครับ ระยะก็อยู่ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ ตัวที่ดินนอก นอกจากมีข้อดีที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิวที่เทควิวเขายายเที่ยงนะครับ ในเรื่องของระดับความสูงอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ เมตร แต่เขาก็มีข้อด้อยเช่นกันนะครับ ตัวถนนที่เข้าหาแปลง นะครับ ระยะประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรเนี่ยยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ ก็ต้องเตรียมงบพัฒนาเข้ามานะครับ ในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้าสามเฟส ผ่านถนนเส้นหลักอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องขยายเขตเข้าไปหาแปลง ก็ระยะเท่ากันครับประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับ ตัวที่ดินเทควิวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ตั้งอยู่บนเนินเล็กๆนะครับ ก่อนถึงตัว My Ozone ซึ่งเหมาะมากครับในเรื่องของการทำโครงการทำโครงการจัดสรรทำบ้านพักตากอากาศ ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์นะครับ เพื่อที่จะเข้าชมพื้นที่ได้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ อาจจะนัดล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง วันให้ทีมงานได้เตรียมตัวเตรียมเอกสารนะครับ ตัวที่ดินไม่ได้ปลูกสร้างอะไรนะครับไม่ได้ทำการเกษตรอะไรเนื่องจากตัวเจ้าของเองเนี่ยไม่อยากมีภาระผูกพันกับเจ้าของใหม่เมื่อขายไปแล้วนะครับก็เลยไม่ให้ ทาง คนเช่ามาเช่านะครับก็เป็นข้อดีนะครับเมื่อเราซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพัฒนาเข้ามาดำเนินการได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่เปิดเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อลงพื้นที่ชมที่ดินได้นะครับ อี พี นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ